สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาเคมี กับอาจารย์เจนจิราปานชมพูค่ะ อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้จะมาพูดในเรื่องของสมดุลเคมีค่ะ ซึ่งเรื่องสมดุลเคมีนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 2 ตอน วันนี้เป็นตอนแรกค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดข้อแรกนะคะ ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสมดุลเคมีกอไก่นะคะสำหรับข้อนี้นะคะ ถูกต้องถูกไหมคะ เนื่องจากว่าปฏิกิริยาเคมีจะเข้าสู่สมดุลได้ก็ต่อเมื่อมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะทำให้ความเข้มข้นของทั้งฝั่งสารตั้งต้นแล้วก็ฝั่งสารผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะมีค่าคงที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นกอไก่คือข้อถูกค่ะ ขอไข่นะคะสำหรับข้อนี้นะคะก็คือจะบอกว่าไม่ว่าจะเริ่มต้นปฏิกิริยาจากฝั่งสารตั้งต้น หรือว่าเริ่มทำปฏิกิริยาจากฝั่งสารผลิตภัณฑ์ ระบบจะสามารถเข้าสู่สมดุลได้เอง ซึ่งก็คือเป็นข้อที่กล่าวได้ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าปฏิกิริยาที่เข้าสู่สมดุลนะคะ จะเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้อยู่แล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเริ่มต้นปฏิกิริยาจากฝั่งด้านไหนก็ตามนะคะ ระบบจะสามารถเข้าสู่สมดุลได้เองค่ะ เมื่อมาพิจารณาข้อคอควายนะคะ ซึ่งข้อนี้ค่ะเป็นข้อที่ผิดนะคะ ก็คือกล่าวไม่ถูกต้อง เพราะว่าเมื่อระบบเข้าสู่สมดุลแล้วนะคะ นั่นก็คือมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับเท่ากันนะคะ ความเข้มข้นของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์จะมีค่าคงที่ค่ะ นั่นก็คือไม่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นข้อคอควายคือข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องค่ะ เมื่อเข้าสู่สมดุลนะคะ ก็เลยมาดูที่ข้ององู ซึ่งก็คือจะบอกว่าเมื่อเข้าสู่สมดุลแล้วความเข้มข้นของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์มีค่าคงที่นั่นเองไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลานะคะ ดังนั้นข้ององูก็เป็นข้อที่กล่าวถูกต้อง ต่อมานะคะมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 2 ค่ะ ให้พิจารณาปฏิกิริยาของ ปฏิกิริยาระหว่างตัวไดไนโตรเจนเตตราออกไซด์นะคะ หรือว่าแก๊ส N2O4 ที่ไม่มีสีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะ ที่มีสีน้ำตาลแดงค่ะ โดย stoichiometry นะคะ หรือว่าปริมาณสัมพันธ์ในการทำปฏิกิริยานี้นะคะสำหรับในสมการนี้ก็คือดุลเรียบร้อยแล้ว ก็คือ 1 โมลของ N2O4 นะคะ สามารถเปลี่ยนไปเป็น 2 โมลของ NO2 ได้นะคะ ก็คือสมการนี้ดุลเรียบร้อยแล้ว กราฟที่แสดงความสัมพันธ์นะคะ เป็นตามรูปนี้เลยก็คือแกน y นะคะ จะแสดงความเข้มข้น และแกน x นะคะ จะแสดงเวลา โดยถ้าเรามาพิจารณาดูนะคะ ที่ t เท่ากับ 0 ก็คือจุดเริ่มต้นจุด origin ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าณจุดนี้ t เท่ากับ 0 นะคะ ความเข้มข้นของ NO2 ตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 0 นั่นแสดงว่าที่ t เท่ากับ 0 ก็คือจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยานะคะ ความเข้มข้นของ NO2 ไม่มีถูกไหมคะ เท่ากับ 0 แต่ความเข้มข้นของ N2O4 เนี่ยค่ะก็คือมีค่าความเข้มข้นค่า1นะคะ นั่นแสดงว่าตอนนี้ค่ะเราเริ่มต้นทำปฏิกิริยาจาก สารตั้งต้นที่เป็น N2O4 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นปฏิกิริยาด้วย N2O4 ค่ะ ซึ่งเป็นแก๊สไม่มีสีนะคะ และเมื่อ reaction ดำเนินไปนะคะ จะเห็นได้ว่า N2O4 อะค่ะจะมีความเข้มข้นลดลงนะคะ ก็คือมันก็คือเกิดปฏิกิริยาไปเป็น NO2 นั่นเองนะคะ โดยความเข้มข้นของ NO2 ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ ตามกราฟนี้เลยปฏิกิริยาดำเนินไปจนถึงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ในที่สุดแล้วจะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของทั้ง NO2 และ N2O4 ค่ะ จะมีค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาอีกต่อไปแล้วนะคะ ณ จุดนี้ค่ะก็คือ แสดงว่าปฏิกิริยาที่ผันกลับได้นี้นะคะ เข้าสู่สภาวะสมดุล ดังนั้นที่สมดุลนะคะ จะมีทั้งปริมาณของ NO2 และ N2O4 ค่ะ ซึ่งมีความเข้มข้นคงที่ จากนั้นนะคะลองมาพิจารณากราฟข้อขอไข่บ้างนะคะ ถ้ามาดูที่ข้อขอไข่อะค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อ t เท่ากับ 0 ก็คือที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ความเข้มข้นของ N2O4 เป็น 0 ถูกไหมคะ ตรงนี้ ในขณะที่ความเข้มข้นของ NO2 ตรงนี้ค่ะ ก็คือมีค่า ก็คือเริ่มต้นที่ค่าสูงเลยนะคะ ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้นะคะ ปฏิกิริยานี้ถูกเริ่มต้นโดยสาร NO2 นั่นเองค่ะ ก็คือเริ่มต้นปฏิกิริยาด้วย NO2 เมื่อ reaction ดำเนินไปนะคะ NO2 ก็สามารถเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปเป็น N2O4 ได้ แสดงให้เห็นว่า NO2 เนี่ยค่ะจะมีความเข้มข้นลดลง เพราะว่ามันเกิด reaction ย้อนกลับไปเป็น N2O4 นะคะทำให้ N2O4 ตรงนี้ก็มีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น แต่จะเห็นได้นะคะว่าสัดส่วนในการลดลงของ NO2 อะค่ะ จะมีปริมาณมากกว่าสัดส่วนในการเพิ่มขึ้นของ N2O4 ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นไปตามปริมาณสัมพันธ์ที่แสดงในสมการเคมีนั่นเองค่ะ ดังนั้นอัตราส่วนการลดลงของ NO2 ก็จะมากกว่าการเพิ่มขึ้นของ N2O4 2 เท่านั่นเองค่ะ และเมื่อ reaction ดำเนินไปนะคะที่ระยะเวลาหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของ NO2 และ N2O4 อะค่ะมีค่าคงที่ นั่นแสดงว่าตอนนี้นะคะปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุลเรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงว่าที่สมดุลก็จะมีทั้ง NO2 และ N2O4 ซึ่งมีความเข้มข้นคงที่ค่ะ มาพิจารณาข้อคอควายบ้างนะคะ ก็คือจากกราฟความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าที่จุดเริ่มต้นก็คือ t เท่ากับ 0 ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งความเข้มข้นของ N2O4 นะคะ ที่อยู่ที่ฝั่งสารตั้งต้น และมีทั้งความเข้มข้นของ NO2 นะคะ ที่เป็นสารผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะปฏิกิริยาเริ่มต้นจากการมีทั้ง N2O4 และ NO2 ค่ะ และเมื่อ reaction ดำเนินไปนะคะตามสมการเคมี ก็คือ N2O4 บางส่วนนะคะก็จะเปลี่ยนไปเป็น NO2 ก็จะเห็นได้ว่าความเข้มข้นของมันลดลงนะคะ ในขณะที่ NO2 ที่เป็นฝั่งผลิตภัณฑ์ก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะ reaction ดำเนินไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความเข้มข้นของสารทั้ง2ชนิดนี้ จนกระทั่งณเวลาหนึ่งนะคะ ระบบอะค่ะจะเข้าสู่สมดุลโดยความเข้มข้นของทั้ง NO2 และ N2O4 เนี่ยค่ะจะมีความเข้มข้นคงที่นะคะ ดังนั้นที่สมดุลก็คือจะมีทั้ง NO2 และ N2O4 ที่มีความเข้มข้นคงที่นั่นเองค่ะ จากแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ ทุกคนนะคะจะเห็นว่าในปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ หรือว่าถ้าเราศึกษาในเรื่องของสมดุลเคมีนะคะ เราสามารถเริ่มต้นทำปฏิกิริยาจากสารฝั่งไหนก็ได้นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเริ่มต้นจากฝั่งสารตั้งต้น หรือว่าเริ่มต้นจากสารฝั่งผลิตภัณฑ์ หรือว่าอาจจะเป็นสารทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ผสมกันก็ได้ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ที่สมดุลนะคะจะมี ทุกๆสปีชีส์ที่เกี่ยวข้องนะคะในสมดุลที่เกิดขึ้นเลยนะคะ ก็คือสำหรับตัวอย่างนี้นะคะสปีชีส์ที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยามี 2 สารนะคะ ที่สมดุลก็จะมีสารทั้ง 2 ชนิดนี้แสดงอยู่นะคะ ซึ่งสารทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะมีความเข้มข้นที่คงที่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของค่าคงที่สมดุลหรือว่า equilibrium constant เขียนโดยใช้ค่า K ตัวใหญ่นะคะแทนค่าคงที่สมดุลค่ะ โดยค่าคงที่สมดุลนะคะเป็นค่าเฉพาะตัวของปฏิกิริยาในสมดุลใด ๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามาพิจารณาปฏิกิริยาเคมีทั่วไปนะคะ ก็คือมี A ทำแยกกับ B นะคะ ได้ C บวก D เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ โดยมี A เล็ก B เล็ก C เล็ก แล้วก็ D เล็กเนี่ยค่ะ เป็นเลขแสดงสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสาร A B C และ D ตามลำดับนะคะ ก็คือตัว A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็กเนี่ยค่ะ เป็น stoichiometric coefficient นั่นเอง จากปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนะคะ และอยู่ในสมดุลเนี่ยค่ะ เราสามารถเขียนสมการแสดงค่าคงที่สมดุลได้นะคะ โดยค่าคงที่สมดุลที่เราเขียนขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะต้องมาดูก่อนนะคะว่าในสมการแสดงปฏิกิริยาที่สมดุลที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ไหน คืออะไร ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ แล้วสารตั้งต้นที่เราใช้ไปคืออะไรนะคะ ในที่นี้ก็คือถ้าเราพิจารณาสารตั้งต้นนะคะ มันจะอยู่ด้านซ้ายของสมการก็คือ A และ B นั่นเอง ในขณะที่ฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะคือ C และ D ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าคงที่สมดุลนะคะ จะเป็นอัตราส่วนความเข้มข้นของสารในฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ต่อสารในฝั่งสารตั้งต้น และยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์ปริมาณสัมพันธ์ของสารนั้นๆค่ะ ดังนั้นจากสมการเคมีตามนี้เลยนะคะ A react กับ B ได้ C และ D อะค่ะ ดังนั้นค่า K หรือว่าค่าคงที่สมดุลจะเขียนแสดงได้เท่ากับ เป็นความเข้มข้นของ C ยกกำลัง C เล็ก คูณด้วยความเข้มข้นของ D ยกกำลัง D เล็กนะคะ หารด้วยความเข้มข้นของ A ยกกำลัง A เล็ก คูณด้วยความเข้มข้นของ B ยกกำลัง B เล็กค่ะ เป็นเศษและเป็นส่วนนะคะ เป็นอัตราส่วน โดย A B C และ D นะคะ แสดงอยู่ในรูปของความเข้มข้นของสารที่สมดุลค่ะ และ A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็กนะคะ เป็นปริมาณสัมพันธ์ของสารตามสมการเคมีค่ะ ตรงนี้นะคะ มีโน้ตนิดนึงว่าถ้าสปีชีส์ในระบบหรือว่าในปฏิกิริยาเคมีนะคะ เป็นของแข็งของเหลวหรือสารที่เป็นตัวทำละลาย ก็คือในสมการเคมีจะเขียนแสดงเฟสด้วย solid หรือว่า liquid phase เนี่ยค่ะ เราจะไม่นำมาคิดในการคำนวณค่าคงที่สมดุลนะคะ เนื่องจากความเข้มข้นของของแข็งและของเหลวนั้นๆนะคะ จะไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อความเข้มข้นไม่เปลี่ยนแปลงอะค่ะ ก็จะไม่มีผลต่อค่าคงที่สมดุล ดังนั้นจึงไม่ต้องเอาพจน์ที่เป็นของแข็งและของเหลวนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายเนี่ยค่ะ มาคิดในค่าคงที่สมดุลสำหรับค่าคงที่สมดุลนะคะ หรือว่าค่า K เนี่ยค่ะ จะบอกปริมาณสารตั้งต้นเทียบกับปริมาณผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในสมดุลนะคะ นั่นหมายความว่าตัว K เนี่ยค่ะจะบอกว่ามีสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์มากน้อยเพียงใดที่สมดุล แต่ค่า K ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะเกิดได้เร็วหรือช้านะคะ ตัวบอกว่าจะเกิดได้เร็วหรือช้าค่ะ ก็คือเรทไม่ใช่ค่า K ทีนี้ถ้าลองมาพิจารณาปริมาณของค่า K ค่ะ ถ้าปฏิกิริยาใดนะคะคำนวณออกมาแล้วมีค่าคงที่สมดุลหรือว่าค่า K มากกว่า 1 นะคะ แสดงว่าปฏิกิริยานั้นนะคะ มีความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสารตั้งต้นจะเกิดยาไปข้างหน้าเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ดีนะคะ จึงมีความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์สูง เมื่อเทียบกับสารตั้งต้นค่ะ แล้วถ้าหากว่ามีค่า K น้อยกว่า 1 นะคะ แสดงว่าตอนนี้นะคะ ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์มีค่าน้อยกว่าสารตั้งต้นค่ะ นั่นก็คือสารตั้งต้นทำยาเกิดไปข้างหน้าไม่ดี นอกจากนี้นะคะ ค่า K จะเป็นค่าคงที่ขึ้นกับอุณหภูมิใดๆนะคะ นั่นแสดงว่าถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไป ค่า K นี้ก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ค่า K ที่เราใช้เป็นค่าคงที่สมดุลเนี่ยค่ะ เป็นค่าที่ไม่มีหน่วยค่ะ ลองมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ ให้เขียนสมการแสดงค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาที่แสดงอยู่นี้ค่ะ ปฏิกิริยาที่แสดงอยู่นี้นะคะ ก็คือเป็นปฏิกิริยา redox นั่นเองค่ะ ก็คือเกิดจากมี copper 0นะคะ ก็คือเป็น solid นะคะทำปฏิกิริยากับ silver ion นะคะ2โมลนะคะ เกิดไปเป็น copper 2บวกแล้วก็ silver 0นะคะ โดยถ้าเราลองมาดูปฏิกิริยา redox อันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าสมการที่แสดงนี้ดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการเขียนค่าคงที่สมดุลนะคะ ค่า K เนี่ยค่ะจะเป็นอัตราส่วนความเข้มข้นของสารฝั่งผลิตภัณฑ์ ต่อความเข้มข้นของสารฝั่งสารตั้งต้นนะคะ แล้วก็ยกกำลังทุกพจน์ด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออยู่ด้านขวาของลูกศร ในที่นี้ก็คือ copper ion แล้วก็ silver 0นะคะ ในขณะที่ฝั่งด้านสารตั้งต้นนะคะ ก็คือจะคือ copper 0แล้วก็ silver ion นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะจะสามารถเขียนค่า K ได้เป็นอัตราส่วนของฝั่งผลิตภัณฑ์หารด้วยฝั่งสารตั้งต้นนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีสปีชีส์ที่เป็น solid นะคะ ก็คือเป็นของแข็งหรือว่าเป็น liquid ในระบบอะค่ะ ความเข้มข้นของมันไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นมันจะไม่รวมอยู่ในค่าคงที่สมดุลนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ มาดูว่า silver 0ที่เป็นของแข็งเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นสถานะของแข็ง เพราะฉะนั้นความเข้มข้นไม่เปลี่ยนก็จะไม่ถูกรวมไปในค่าคงที่สมดุล ในขณะที่ copper 0ตรงนี้นะคะ ที่เป็นของแข็งเช่นเดียวกันนะคะ ความเข้มข้นของตัวมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นก็ไม่รวมอยู่ในค่าคงที่สมดุลค่ะ ดังนั้นค่า K นะคะของสมการนี้นะคะ ก็จะเขียนได้เท่ากับเป็นความเข้มข้นของ copper 2บวกที่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ หารด้วยความเข้มข้นของ silver ion นะคะ ที่อยู่ที่ฝั่งสารตั้งต้น แล้วก็ยกกำลังสองด้วยค่ะ สำหรับสมการที่แสดงในแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นี้นะคะ จัดเป็นสมดุลวิวิธภัณฑ์หรือว่าเป็น heterogeneous equilibrium ค่ะ จะเห็นได้ว่าในสมการนี้นะคะ มีพจน์ที่เป็น solid แล้วก็เป็น aqueous phase นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น heterogeneous equilibrium นั่นเองค่ะสำหรับค่าคงที่สมดุลที่เราเขียนแสดงมานี้นะคะ จะเห็นได้ว่าค่า K เนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของ copper ion นะคะ และความเข้มข้นของ silver ion เท่านั้น แต่ไม่ขึ้นกับปริมาณของ copper 0 หรือว่า silver 0 ใดๆนะคะ เนื่องจากความเข้มข้นของ copper 0 กับ silver 0 เนี่ยค่ะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีผลต่อค่าคงที่สมดุลค่ะ ต่อมานะคะลองมาดูแบบฝึกหัดในข้อ 4 ค่ะ ให้เขียนสมการแสดงค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยา ก็คือมีน้ำ2โมเลกุลนะคะ น้ำเนี่ยเป็น liquid นะคะ แตกตัวไปเป็นไฮโดรเนียมไอออนที่เป็น aqueous แล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนที่เป็น aqueous ค่ะ ถ้าดูสมการที่เขียนมานี้นะคะ ก็คือดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำ2โมเลกุลแตกตัวไปเป็นไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ในสมดุล เพราะฉะนั้นจะสามารถแสดงค่าคงที่สมดุลได้นะคะ โดยจะเขียนเป็นอัตราส่วนความเข้มข้นของสารฝั่งผลิตภัณฑ์หารด้วยสารตั้งต้นนะคะ ในที่นี้ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็คือมีไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ก็คือเขียนเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคูณความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนหารด้วยฝั่งสารตั้งต้นในที่นี้ก็คือน้ำ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้น้ำทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายค่ะ ก็คือเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ น้ำไม่ได้มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น ดังนั้นเราจะไม่เขียนพจน์ของน้ำเข้าไปอยู่ในค่าคงที่สมดุลนะคะ ดังนั้นค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้ก็จะเขียนได้ตามนี้ค่ะ และถ้าเราลองมาดูนะคะว่าสมการนี้แสดงการแตกตัวของน้ำ ค่าคงที่สมดุลตรงนี้ก็แสดงค่าคงที่การแตกตัวของน้ำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่า K ที่เราเขียนได้ตรงนี้คือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำหรือเป็น water dissociation constant นะคะ ให้สัญลักษณ์ว่าเป็น Kw ค่ะ ซึ่ง Kw ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนคูณความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ และมีค่าคงที่เท่ากับ1คูณ10 ยกกำลังลบ 14 ที่ 25 องศาเซลเซียสค่ะ ลองมาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ ก็คือข้อ 5 ให้เขียนสมการแสดงค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้ ก็คือมีไนโตรเจนแก๊สนะคะ N2 react กับออกซิเจนแก๊ส O2 นะคะ เกิดไปเป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ 2 ตัวก็คือ NO นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในสถานะแก๊สก็คือมีเฟสที่เป็นแก๊สนะคะสำหรับปฏิกิริยานี้นะคะ เราจะเรียกว่ามันคืออยู่ในสมดุลที่เป็นสมดุลเอกพันธ์หรือว่าเป็น homogeneous equilibrium ค่ะ นั่นก็คือทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์มีเฟสที่เหมือนกัน ถ้าเราลองมาดูนะคะว่าถ้าเราจะเขียนค่า K ก็คือจะต้องเป็นอัตราส่วนของสารในฝั่งผลิตภัณฑ์ หารด้วยความเข้มข้นของสาร ที่อยู่ที่สารตั้งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า K อะค่ะจะสามารถเขียนได้ตามทฤษฎีเลยนะคะ และเนื่องจากตอนนี้อะค่ะสารของเรานะคะ หรือว่าสปีชีส์ที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยานี้นะคะ อยู่ในสถานะแก๊สสำหรับอะไรที่เกี่ยวข้องกับแก๊สเนี่ยค่ะ เราสามารถเขียนค่าคงที่สมดุลได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือเราสามารถเขียนค่า K จากความเข้มข้นได้ เราจะให้สัญลักษณ์ว่า Kc นะคะ C ก็คือมาจาก concentration Kc จะเท่ากับความเข้มข้นของ NO ยกกำลัง2หารด้วยความเข้มข้นของ N2 และความเข้มข้นของ O2 นะคะ อันนี้คือเขียน Kc จากความเข้มข้น นอกจากนี้นะคะ สารอยู่ในสถานะแก๊ส เราสามารถเขียนค่า K จากความดันได้ค่ะ โดยให้สัญลักษณ์ของค่าคงที่ที่เขียนจากความดันว่า Kp ค่ะ P ย่อมาจาก pressure นะคะ โดย Kp ของสมการนี้นะคะ ก็จะเท่ากับความดันแก๊สนะคะของ NO แล้วก็อย่าลืมยกกำลังสองก็จะเขียนว่า PNO ยกกำลังสองนะคะ หารด้วยความดันแก๊สของไนโตรเจนนะคะ ก็คือ P ไนโตรเจน คูณกับความดันแก๊สของออกซิเจน หรือว่า P ออกซิเจนนั่นเองค่ะ ลองมาดูอีกแบบฝึกหัดข้อหนึ่งนะคะ ก็คือให้เขียนสมการแสดงค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยา ก็คือมีคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เป็นแก๊สนะคะทำแยกกับน้ำ ซึ่งน้ำในที่นี้อยู่ในสถานะแก๊ส ก็คือไอน้ำนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นแก๊สและไฮโดรเจนแก๊สค่ะ โดยสมการที่แสดงอยู่นี้นะคะ ดุลสมการเรียบร้อยแล้ว และสารอยู่ในสถานะแก๊สนะคะ เราสามารถเขียนค่าคงที่สมดุลได้ 2 แบบ สามารถเขียนโดยใช้ความเข้มข้นได้ ก็คือจะได้ค่าคงที่สมดุลที่เป็น Kc นะคะ ซึ่ง Kc ก็จะเขียนได้เท่ากับเป็นอัตราส่วนความเข้มข้นของฝั่งผลิตภัณฑ์หารด้วยฝั่งสารตั้งต้นนะคะ ในที่นี้ผลิตภัณฑ์ก็คืออยู่ด้านขวาของลูกศร ก็คือเขียนเป็นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์คูณกับความเข้มข้นของไฮโดรเจนแก๊สนะคะ เขียนไว้เป็นตัวเศษ หารด้วยมาดูฝั่งสารตั้งต้นนะคะ ก็คือเป็นความเข้มข้นของคาร์บอนมอนอกไซด์คูณด้วยความเข้มข้นของน้ำค่ะ ซึ่งน้ำตรงนี้อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ เราจำเป็นต้องใช้มันมาคำนวณด้วยนะคะ เนื่องจากมันมีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นที่มีผลต่อค่าคงที่สมดุล ทีนี้ถ้าเรามาเขียนค่าคงที่สมดุลจากความดันนะคะ ก็จะได้เป็น Kp Kp ก็จะเท่ากับเป็นความดันของคาร์บอนไดออกไซด์คูณกับความดันของไฮโดรเจนแก๊สนะคะ ก็คือ P คาร์บอนไดออกไซด์คูณกับ P ไฮโดรเจนหารด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นฝั่งสารตั้งต้น ก็คือเป็น P คาร์บอนมอนอกไซด์คูณกับ P ของไอน้ำนะคะ เป็น P คาร์บอนมอนอกไซด์คูณกับ PH2O จากนั้นนะคะลองมาดูความสัมพันธ์ระหว่างค่า Kc และ Kp ค่ะ โดยเราพิจารณาปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างสาร A ที่เป็นแก๊สนะคะ เป็นสารตั้งต้น เกิดไปเป็นสาร B ที่เป็นแก๊สค่ะ โดยมี A เล็กและ B เล็กนะคะ แสดงปริมาณสารสัมพันธ์นะคะของ A และ B จากสมการนี้นะคะจะเห็นได้ว่าสารที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยามีสถานะแก๊ส ดังนั้นเราสามารถเขียนค่าคงที่สมดุลโดยใช้ความดันได้ ก็คือจะได้เป็น Kp จะเท่ากับ P ของ B ยกกำลัง B เล็ก หารด้วย P ของ A ยกกำลัง A เล็กค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงแก๊สนะคะ เราสามารถใช้กฎของแก๊สอุดมคติหรือ ideal gas law ได้ ซึ่งกล่าวไว้ว่า PV เท่ากับ nRT ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะมาพิจารณาแก๊ส X ใดๆนะคะ ก็เลยขอห้อยตัว x ไว้ข้างล่างนี้นิดนึง ก็คือเป็น px คูณ v เท่ากับ nx คูณ rt ย้ายข้างสมการค่ะ ย้าย V ไปฝั่งขวานะคะ จะได้เป็น N ส่วน V นะคะ ก็คือเป็นจำนวนโมลต่อปริมาตร ซึ่งจำนวนโมลต่อปริมาตรตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นความเข้มข้นนั่นเอง โดย C คือความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร หรือว่าโมลาร์นะคะ P คือความดันในหน่วย ATM R ในที่นี้คือค่าคงที่ของแก๊สอุดมคติค่ะสำหรับสมการนี้นะคะ ค่า R จะมีค่าเท่ากับ 0.0821 ลิตร ATM ต่อโมลต่อเคลวินนะคะ T นะคะคืออุณหภูมิสัมบูรณ์ในหน่วยเคลวินค่ะ ซึ่งสามารถแปลงจากองศาเซลเซียสได้นะคะ โดยเอาค่าองศาเซลเซียสมาบวกกับ 273.15 จะได้อุณหภูมิในหน่วยเคลวินออกมาค่ะ จากสมการค่า Kp นะคะที่เท่ากับ PB ยกกำลัง B เล็กหารด้วย PA ยกกำลัง A เล็กค่ะ เรามาแทนค่า PA และ PB ด้วย P เท่ากับ C คูณ RT เข้าไปนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นความเข้มข้นของ B นะคะคูณ RT ทั้งหมดยกกำลัง B เล็ก หารด้วยความเข้มข้นของ A คูณ RT ทั้งหมดยกกำลัง A เล็กค่ะ ก็คือแปลงค่ามา จากนั้นนะคะแยกพจน์ของความเข้มข้นออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นความเข้มข้นของ B ยกกำลัง B เล็ก คูณกับ RT ทั้งหมดยกกำลัง B เล็กนะคะ หารด้วยความเข้มข้นของ A ยกกำลัง A เล็ก คูณกับ RT นะคะทั้งหมดยกกำลัง A เล็ก จะเห็นได้ว่าพจน์ที่เป็นความเข้มข้นตรงนี้ค่ะ B ยกกำลัง B เล็ก หารด้วย A ยกกำลัง A เล็กนะคะ จะเป็นค่าคงที่สมดุลที่แสดงโดยใช้ความเข้มข้นก็คือ Kc นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้ามารวมพจน์นะคะ ก็คือจัดรูปสมการจะได้ว่า Kp จะเท่ากับ Kc คูณกับ RT นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง B เล็กลบกับ A เล็กค่ะ โดย B เล็กลบกับ A เล็กเนี่ยค่ะ เราจะเขียนว่าเป็นเดลต้า N ของแก๊ส โดยเดลต้า N นะคะ จะคือผลรวมสัมประสิทธิ์ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแก๊ส ลบกับผลรวมสัมประสิทธิ์ของสารตั้งต้นที่เป็นแก๊สค่ะ ลองมาดูแบบฝึกหัดข้อ 7 นะคะ พิจารณาปฏิกิริยาตามนี้นะคะไนโตรเจนแก๊สทำแยกกับไฮโดรเจนแก๊สนะคะ เกิดไปเป็นแอมโมเนียแก๊ส โดยมี stoichiometry ตามนี้เลยก็คือ 1 ต่อ 3 ต่อ 2 ค่ะ สมการนี้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ โจทย์บอกว่าที่ 620 เคลวิน มี Kc ของปฏิกิริยาเท่ากับ 2 หา Kp ที่อุณหภูมิดังกล่าวว่ามีค่าเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็คือบอก Kc มาให้หา Kp และ reaction ตรงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับแก๊สค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีความสัมพันธ์ระหว่าง Kp และ Kc ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ Kp จะเท่ากับ Kc คูณด้วย RT นะคะ ทั้งหมดยกกำลังเดลต้า N ทีนี้เรารู้ค่า Kc แล้วนะคะ R คือค่าคงที่ของแก๊สอุดมคติ T ก็คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินก็ทราบแล้วเช่นเดียวกัน ที่ไม่ทราบตอนนี้นะคะก็คือ Kp ที่ต้องการหากับเดลต้า N ค่ะเดลต้า N คือผลต่างของผลรวมสัมประสิทธิ์ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแก๊สนะคะ กับผลรวมสัมประสิทธิ์ของสารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นแก๊สนะคะ ในที่นี้ก็คือมีแอมโมเนียนะคะ สัมประสิทธิ์มันก็คือ 2 ผลรวมของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแก๊สนะคะ ก็คือดูสัมประสิทธิ์ก็คือ 2 เอามาลบกับนะคะ ตรงนี้เป็นผลรวมสัมประสิทธิ์ของสารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส ในที่นี้ก็คือไนโตรเจนแล้วก็ไฮโดรเจนแก๊สนะคะ ก็คือมี 1 โมลกับ 3 โมลตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น1บวก3 เพราะฉะนั้นผลรวมสัมประสิทธิ์ของสารตั้งต้นที่เป็นแก๊สรวมกันได้ 4 ค่ะ ดังนั้นถ้าเอามาลบกันก็คือ2ลบ4นะคะ จะได้เดลต้า n เท่ากับลบ2ค่ะ ก็แทนค่าทุกตัวที่รู้ค่าลงไปนะคะ Kc คือ 2 R คือค่าคงที่ของแก๊สอุดมคติก็คือมีค่าเท่ากับ 0.0821 ลิตร ATM ต่อมวลต่อเคลวินนะคะ T คืออุณหภูมิสัมบูรณ์ในหน่วยเคลวินก็คือ 620 แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ยกกำลังด้วยเดลต้า n ก็คือลบ2ค่ะ คำนวณออกมาจะได้ Kp เท่ากับ 7.72 คูณ 10กำลังลบ4ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 ถามว่าปฏิกิริยาเคมีในข้อใดมีค่า Kc ไม่เท่ากับ Kp ณ อุณหภูมิ 11 ค่ะ มาดูกอไก่นะคะ ก็คือมีแก๊สไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับแก๊สไอโอดีนเกิดไปเป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะ สมการนี้ดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราลองมาดูอะค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่าง KP และ KC เป็นไปตามสมการนี้ก็คือ KP จะเท่ากับ KC นะคะ คูณด้วย RT ทั้งหมดยกกำลังเดลต้า N นะคะ ทีนี้ค่ะ KP จะเท่ากับ KC หรือว่าไม่เท่ากับ KC นะคะ จะขึ้นอยู่กับค่าเดลต้า N ของแก๊สตรงนี้ค่ะ ดังนั้นจากสมการเคมีตรงนี้นะคะ เราลองมาหาค่าเดลต้า N ก่อนเลยนะคะสำหรับข้อกอไก่นะคะเดลต้า N จะมีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งก็คือเป็นสัมประสิทธิ์นะคะของฝั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ลบกับสัมประสิทธิ์ของฝั่งสารตั้งต้นก็คือ1บวก1นะคะก็คือ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้เดลต้า n ก็คือ2ลบ2มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ดังนั้น RT ยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ 1 เมื่อ RT ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ตรงนี้ก็คือ KP จะเท่ากับ KC ค่ะ ดังนั้นกอไก่ก็คือ KP กับ KC เท่ากันค่ะ ในขณะที่ข้อขอไข่นะคะ มีไฮโดรเจนแก๊สทำยากับคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สเกิดไปเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์แก๊สแล้วก็ไอน้ำค่ะ โดยตรงนี้สมการก็ดุลเรียบร้อยแล้วนะคะเดลต้า N ก็คือเอาสัมประสิทธิ์ฝั่งผลิตภัณฑ์มาลบกับสัมประสิทธิ์ฝั่งสารตั้งต้นนะคะ ในที่นี้ผลิตภัณฑ์นะคะมีคาร์บอนมอนอกไซด์1โมลแล้วก็ไอน้ำ1โมลนะคะ ก็คือรวมกันได้ 2 ในขณะที่ฝั่งสารตั้งต้นก็คือมีไฮโดรเจนแก๊ส1แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์1นะคะ รวมกันได้ 2 เช่นเดียวกัน2ลบ2ก็ได้ 0 ค่ะ ดังนั้นเดลต้า n ข้อขอไข่ก็คือ 0 นะคะ ดังนั้น RT ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ KP เท่ากับ KC เช่นเดียวกันค่ะ มาดูข้อคอควายนะคะ มีไนโตรเจนแก๊สนะคะทำยากับออกซิเจนแก๊สเกิดไปเป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์นะคะ stoichiometry ก็คือ 1 ต่อ 1 แล้วก็ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นเดลต้า n ตรงนี้นะคะก็คือฝั่งผลิตภัณฑ์ก็คือ 2 นะคะ ในขณะที่ฝั่งสารตั้งต้นก็คือ1บวก1เพราะฉะนั้นเอา 2 มาลบกับ 2 ก็ได้ 0 ค่ะเดลต้า n เป็น 0 เพราะฉะนั้น KP เท่ากับ KC ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ งองูก็คือมี 2 คาร์บอนไดออกไซด์แก๊สเกิดไปเป็น 2 คาร์บอนมอนอกไซด์แก๊สและ2และออกซิเจนค่ะ เดลต้า N ที่คำนวณได้นะคะ ก็คือฝั่งผลิตภัณฑ์มี 2 กับ 1 นะคะ ก็คือ2บวก1ได้ 3 ฝั่งสารตั้งต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือมี 2 โมลนะคะ ก็คือลบ2เพราะฉะนั้น3ลบ2เท่ากับ 1 เดลต้า N เป็น1อะค่ะ เพราะฉะนั้น RT จะมีค่าเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น KP จะเท่ากับ KC คูณ RT ทั้งหมดยกกำลัง 1 เพราะฉะนั้นข้ององูอะค่ะ KP และ KC ไม่เท่ากัน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องสมดุลเคมีตอนที่ 1 ค่ะ เราได้พูดถึงเรื่องสมดุลเคมีนะคะ แล้วก็ค่าคงที่สมดุลเคมี แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าค่าคงที่สมดุลเคมีอะค่ะ มีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวในตอนที่ 2 นะคะ เราจะมาพูดถึงหลักของเลอชาเตลีเยนะคะ แล้วก็การคำนวณค่าคงที่สมดุลต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ